ตอนนี้ เราจะมารีวิวการเดินอ้อมแปดริ้วกันนะคะวันนี้ <laughs> คือไม่นอนแล้วก็ไม่ ไม่มีอะไรทำแล้วก็ออกมาเดิน เดินตั้งแต่ระยะทางการเดินของเราวันนี้ก็คือจากโรงพยาบาลจนถึงหน้าเทคนิค แล้วก็อ้อมไป อ้อมไปศาลากลางแล้วก็อ้อมกลับมา คนที่จะทำแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่ว่าง ว่างแล้วก็ต้องเป็นคนที่บ้า บ้ามาก ใครจะมาเดินตากแดดตอนนี้วะเนี่ย แต่ว่าฝนมันจะตกเลยอะ ให้ดู ให้ดูก้อนเมฆ เดี๋ยวเราจะเดินกลับหอ นี่คือเส้นทางการเดินของเรา ข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะคะ จะมารีวิวแปดริ้ว แปดริ้วออนลี่ อันนี้โรงเรียนเบน เออไม่ใช่ โรงเรียนดัด ฝั่งโน้นเป็นโรงเรียนเบน ฝั่งโน้นเป็นโรงเรียนเบน ข้างหน้าเป็นสี่แยกไฟแดง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ จะไปตลาดร้อยปีของแปดริ้วที่โอ๊ตปราโมทย์เขามาถ่ายที่ไปกินข้าวอ่ะ กับบ๊อบปองกูล ถ้าเลี้ยวขวาไปด้านนี้ก็จะเป็นไปโรงพยาบาลเรานะครับ ว่าง ว่างแล้วก็บ้า แล้วก็มาเดินอะไรเนี่ยฮึ เออ ไม่ค่อยเหงา ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ ห้องเฮิงไม่อยู่ ออกมาเดิน ออกมาเที่ยว ออกมาทำอะไร ก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าข้ามฝั่งไปทางนู้นนะ จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำบางปะกงที่ตัดผ่านตัวจังหวัด แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะมีร้านอาหารมีอะไรเงี้ย เป็นแบบ ร้านอาหารติดริมแม่น้ำ นี่อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ฝั่งนู้น นู่นๆๆ เออ เดินถือโทรศัพท์เหมือนคนบ้า คนอื่นเขาก็มองว่าอีนี่ อีนี่ทำอะไรวะ เออ <laughs> เราก็เจอตำรวจคนนี้นะ ตำรวจคนนี้ ตำรวจคนนี้ คือตอนแรกอะ เดินอะ ตอนแรกอะที่เราเดินใช่ปะ เขาอะก็มาทักเราเว้ยว่า คืออาเดินกลับโรงพยาบาลตอน ตอนเดินมาก็คือเดินทางนี้ แล้วทีเนี้ยเจอตำรวจอะที่สี่แยกไฟแดง คือ ตอนแรกอะตกใจมากว่าเออเนี่ยเดินมานะไม่ได้ขับรถแล้วก็แบบว่าเขาต้องจับคนที่ไม่ใส่หมวกใช่ปะไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เหมือนแบบขับรถผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเออแต่เราอะคือเราเดินแต่เขาจะเรียกเราเรียกเราแล้วทีนี้เขาก็ถามเราว่า ไปไหนจะเดินไปไหนเนี่ยเห็นเดินมาตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยอ้าว แล้วพี่มาจากไหนคะก็เลยถามเขาว่าเขามาจากไหนเขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากหน้าโรงพยาบาลเหมือนกันเราก็เลยอ้าว เออแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือเดินกลับตอนเนี้ยคือเดินกลับโรงพยาบาล ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นอ่ะ เออเขาก็เมื่อกี้เดินผ่านเข้ามาเขากำลังเขากำลังตรวจเช็คอะไรฟู้ดแพนด้าอยู่ไม่รู้เขาก็บอกเราว่าเดินเดินดีๆเดินกลับดีๆล่ะจะเดินกี่รอบก็ไม่รู้เอ้าเดินไปก็ต้องเดินกลับไหมอ่ะ ถ้าไม่เดินกลับแล้วจะให้เดินไปไหนวะ <laughs> ขำมากคือปกติแล้วก็จะเออไม่มีรถใช่ปะเวลาจะไปไหนเงี้ยก็ต้องเดิน ก็เดินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยแต่มาวันเนี้ยมาเจอตำรวจเนี่ยงงงงมากเลยตำรวจตำรวจดักตรงสี่แยกเนี่ยแถมไม่ได้ขับรถไม่ได้อะไร จะบอกซะหน่อยเถอะว่าเออมาเออส่งรบกวนมาส่งหนูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นวัดสมัย เหมือนจะเป็น จำไม่ได้เหมือนเขาบอกว่าอยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทรงก็จะเหมือนแบบอยุธยาเหมือนไหมคะเหมือนเหมือนแหละ เนี่ยวัดเมืองอันเนี้ยวัดเมืองแล้วก็มีเซเว่นข้างๆวัดเมืองเวลาจะ ไปเซเว่นเงี้ยก็เซเว่นนี้แหละเซเว่นวัดเมืองเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมากที่สุด ฝั่งโน้นก็จะเป็น เป็นอะไรวะอาชีวะเนี่ย อันเนี้ย อาชีวะแปดริ้ว อันเนี้ยเป็นวัดเมืองแล้วก็จะมีโรงเรียนวัดเมืองอยู่ในนี้ เป็นโรงเรียนวัดเมือง <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเดินตรงไปอีกอ่ะ เดินตรงไปเลยโรงพยาบาลอีกอ่ะจะเป็นวัดโสธร วัดหลวงพ่อโสธร ก็ตอนนี้เขาก็เปิดให้ไหว้แต่ว่าเขาจะแบบว่ามีวัดไข้มีอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปบนไปบนอะไรอย่างงี้ก็บนได้นะแต่ว่าเขาแยกโซนอ่ะเขาแยกโซนเดี๋ยวถ้าวันไหนไปวัดหลวงพ่อโสธรแล้วเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูว่าเขาแยกโซนเอ่อโซนไหว้กับโซนเติมน้ำมันตะเกียงอ่ะไปตรงไหนเพราะว่าเขาทำใหม่เหมือนเขาแบบจัดแจงสถานที่ใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะเข้าสู่เขตหน้าโรงพยาบาลซึ่งแบบว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับสวนสาธารณะให้มาเดินอะ ฝั่งนู้นอะเกาะเกาะฝั่งนู้นอะ คือคล้ายๆจะเป็นสวนสาธารณะให้มาเดินแล้วก็เหมือนมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นสเก็ตบอร์ดมาเล่นอะไรได้อะเออ ก็โอเคนะหน้าโรงพยาบาลแบบเป็นวิวแม่น้ำบางปะกงถ้า คิดภาพไม่ออกเดี๋ยวพาเดินข้ามไปดูวิวแม่น้ำบางปะกง อันนี้อันนี้คือโรงพยาบาลแล้วก็ข้างๆโรงพยาบาลอ่ะจะมีกำแพงเมืองกำแพงเมืองเนี่ยจะมีป้อมปืนใหญ่ด้วยนะ เขาก็จะมีป้อมปืนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าป้อมปืนใหญ่นั้นอ่ะของจริงหรือว่าของปลอมส่วนอันเนี้ยคือเราเดินข้ามมาเพื่อที่จะให้ดู แม่น้ำบางปะกง เราไปดูแม่น้ำบางปะกง แปดแปดริ้วอะมีอะไรที่แบบว่าน่าเที่ยวเยอะแยะเลยนะแต่ว่า มันเหมาะสำหรับคนที่มีรถถ้าใครไม่มีรถแล้วเดินอ่ะเดี๋ยวโดนตำรวจดักเหมือนเราก็จะเป็นลานลานอย่างเงี้ยให้มาถ่ายสเก็ตเนี่ยอย่างตอนนี้ก็มีคนเล่นสเก็ตอยู่ตรงนู้นไกลๆ อืมแล้วก็จะแบบว่าคนเขาก็จะมานั่งกันจอดรถได้คันสองคันอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นวิวแบบว่าวิวแม่น้ำบางปะกง ก็อันนั้นจะเป็นร้านอาหาร ครึ้มๆฝนจะตกตั้งเขามาตั้งแต่เช้าแต่ว่ายังไม่ยังไม่ตกเลยสัก เม็ดเดียวบางคนเขาจะมาตกปลาพายเรือพายเรือพายเรือหาปลา พายเรืออะไรวะ นี่นี่มีคนเล่นอยู่ทางโน้นเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเล่นตรงนี้แหละ นี่เป็นวิวแม่น้ำ ร่มรื่น สบาย แต่ก่อนหน้าเนี้ยเขาจะมีไฟไฟแบบว่าไฟใส่ไฟนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ มีไฟอ่ะ เห็นปะ เห็นปะว่ามันมีไฟอ่ะเมื่อกี้ <laughs> เห็นไหม ไฟใส่ต้นไม้ นี่นี่ เห็นปะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะเขาจะเปิดไฟแล้วก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบมีเทศกาลมีอะไรเงี้ย โล่งๆเลย โล่งมากตรงเนี้ย โล่งมากนี่เขาก็จะมาไถสเก็ตกันตรงนี้แล้วก็จะมีคนที่แบบว่า ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่คนนึง แล้วเดี๋ยว แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเด็กที่เทพๆแล้วอ่ะที่แบบว่ามาเล่นแล้วก็กระโดดแล้วก็แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ้าวล้มไปแล้วหนึ่ง เออ นี่ก็เป็น วัน สบายๆ แล้วก็ถ้ามาหน้าโรงพยาบาลนะจุดที่สำคัญที่สุด จุดที่สำคัญที่สุดคือตรง จุดนาฬิกา มาถ่ายรูปตรงนี้ นี่ นาฬิกา นาฬิกานี้ตอนแรกคิดว่ามันมีไฟเว้ยตอนคืนมันต้องมีไฟแล้วถ้าเรานั่งนั่งตรงเนี้ยแล้วถ่ายจากมุมตรงเนี้ยเออมันจะเท่มากๆแล้วก็จะเห็นแบบเนี่ยโรงพยาบาล นี่มันก็จะยาวไปเลย คือตลอดเส้นทางการเนี่ยคือไถเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดหรือว่าจะ longboard ก็ได้เลยอะเพราะมันเป็นเลย ก็จะประมาณนี้ กว้างมาก ก็จะมีพี่เขาเล่นอยู่คนเดียวตอนนี้เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเพราะว่าตอนนี้มันร้อนไม่มีใครมาเล่นหรอกแล้วก็ไม่มีใครเป็นบ้าอันนี้คือเราเดินเข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว เราจะไปให้ดู นี่นี่ โควิดเขาจะอยู่ชั้นสี่ชั้นสาม อยู่อาคารนี้ชั้นสี่ชั้นสามแล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมีไก่ย่างห้าดาวกับ ค่ะเออไม่ใช่อเมซอน ไก่ย่างห้าดาวเราจะซื้อกิน ทุกเช้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะกินอะไร นี่มีไก่ย่างห้าดาวเด้อ แล้วก็มีอเมซอนอยู่ในป่านี่อยู่ในป่าไม่น่าต้นไม้มุงต้นไม้ ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้เขาปรับเปลี่ยนเป็นที่ขายของ แต่ก่อนไม่มีนะเนี่ย แต่ก่อนไม่มีร้านค้าแบบเนี้ย อันนี้เป็นสหกรณ์ อันนี้ก็สหกรณ์ใหม่ สหกรณ์นี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ก่อนที่จะเป็นสหกรณ์นี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆที่อยู่ข้างหลัง แบบเล็กมาก ตอนนี้ก็ ร้อนมาก ใครมันเป็นบ้าเดินตากแดดตากอะไรกันขนาดนี้เนี่ย อันนี้คือทางเดินเข้าหอ เข้าหอเราก็จะมีที่จอดรถต้องมีบัตรจอดรถถึงจะผ่านที่นี่ได้ ก็ยาม ยามนี้เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตอนดึกๆยามก็จะหลับ แล้วก็บางทียามก็จะจำบุคลากรไม่ได้ว่าใครเป็นพยาบาลจริง ใครเป็นพยาบาลปลอมอย่างเงี้ย จำไม่ได้ นี่จะเป็นหอร้อยยูนิตที่เป็นหอใหม่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นหอเก่าตึกแปดชั้น อันนี้ตึกแปดชั้น อันนี้ร้อยยู ส่วนอันนั้นอ่ะ ก็หอเก่าเหมือนกัน อันนี้ก็หอเก่าเหมือนกัน เราอะอยู่หอนี้ ชั้นสอง เราไปดูหอเรา หน้าหอเราเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เพราะว่าข้างล่างเป็นที่พัก เอ่อ ของเก่าอ่ะ ของที่ไม่ใช้แล้วอ่ะ นี่ ถังขยะ มาดู อันนี้คือเขาเก็บไปบ้างแล้วนะ เก็บไปบ้างแล้วถึงเจอ ดูเข้ามานึกว่าแต่แบบ นึกว่าหอร้างอะ ที่เก็บขยะหรืออะไรกันไม่รู้ เก็บทุกวัน ก็รกทุกวัน เนี่ย นี่คือ นี่คือ นี่คือเก็บแล้วนะ บางวันนะ ทางเข้าตรงเนี้ยจะแน่น เดินมีทางเข้าแค่ ช่องเล็กๆอะ บางทีลังเริงอะไรมันก็ล้ม ฝนตกเนี่ย กองกันตรงเนี้ย วิวชั้นหนึ่งคือเปิดออกมาเจอ ดีที่เราอยู่ชั้นสอง เราก็ไม่ต้องเปิดไปเจอขยะ ของเราเป็นแบบว่าอากาศถ่ายเทสะดวกสบาย เหนื่อย เราชั้นสอง วิวชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะเข้าไปห้องเรา ไปดูห้องเรากัน เราเป็นคนที่ล็อกประตู แต่ล็อกประตูเสร็จปุ๊บ ก็จะมีกุญแจ ซ่อนไว้ แล้วก็ อันเนี้ย ประตูพังนะ ประตูพัง อ้าว ไม่พัง โอ้ พัง เนี่ย อีตัวล็อกอีเนี่ย มันไม่ยอมดีดออกมา มันก็จะหมุนได้ข้างเดียว ทีนี้ก็จะหมุนไม่ได้ เนี่ย ตัวล็อกเนี่ย มันไม่ดีด อันเนี้ยคือ longboard ที่เพื่อนซื้อให้ อันนี้คือเซิร์ฟสเก็ตที่พี่ให้มายืมเล่น อันนี้คือฮูลาฮูปพี่รุ่นพี่ที่เขาไม่เล่นแล้วเราไปเอาของเขามาเล่น ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองยกเว้น อันนี้ที่เป็นของเรา นี่ก็เข้ามาในห้อง เราก็จะนอนแล้ว ห้องเราก็จะมีไฟ ไฟเนี้ยจะไม่ได้เอาออก อันเนี้ยไฟเนี้ยซื้อมานานแล้ว แต่ว่าจะไม่ได้ออกมาใช้ แต่เนื่องจากไฟในห้องอ่ะ มันเปิดไม่ติด เราก็เลยเอาไฟเนี้ยมาติด เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้แก่ คนตัวน้อยๆตาดำๆ ช่วงนี้เป็นสิวหนักมาก อันเนี้ย อีสุกอีใส เป็นอีสุกอีใส แล้วก็เป็นรอยแผลเป็น เต็มหน้าเลย ตอนแรกมันขึ้นเต็มเนี่ย ไม่รู้อันไหนอีสุกอีใส ไม่รู้อันไหนสิวแยกไม่ออก มีคนบอกว่าถ้าเป็นอีสุกอีใสแล้วอ่ะเราก็จะไม่เป็นอีก แต่ว่าเนี่ย ที่เป็นเนี่ย รอบสองนะจ๊ะ ไม่ใช่รอบแรก รอบแรกเป็นตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบ รอบสองเป็นตอนอายุยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ที่จริงมีเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันอยู่ในร่มผ้า มันดูไม่ได้เด้อ นี่ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าว่าเป็นหลุมสิวอ่ะ เอ้ย หลุมอีสุกอีใส เห็นไหมบอกแล้วว่ามันแยกไม่ออกว่ามันเป็นสิวหรือเป็นอีสุกอีใส อันนี้มันแบบ ยังไงอะ อธิบายไม่ถูกอะ ก็มีอีกตรงนึง ตรงนี้ นี่ อันเนี้ยเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยที่เป็นแผลเป็นตรงเนี้ย กล้องไม่โฟกัส อันเนี้ยเป็นแต่เด็ก แล้วก็ไม่หาย ส่วนอันเนี้ย เฮ้ย เปิดเอาของใช้คนไข้ในตู้หัวเตียงของคนไข้ แล้วมืออ่ะ ดันใช้มือเนี่ยไปเปิด เปิดออกมาอย่างเงี้ย แล้วไอ้ด้านหลังเนี่ยก็ไปขูดกับ เขาเรียกว่ามันจะมีแง่งที่ใช้ล็อก ใช้ปิดล็อกอะ เนี่ยก็ไปขูดกับเขา แล้วก็ได้แผลมา ตอนแรกเป็นเลือดอาบซึมไปหมด คนเพื่อนเขาก็พาทำแผลทำอะไรให้ดูใหญ่โตมโหฬาร จนพี่ทักมาถามว่ามือเป็นอะไร เพื่อนก็โทรมาถาม มึงมือมึงเป็นอะไรเหรอ ทำไมมึงถึงทำแผลใหญ่อะไรขนาดนั้น อ๋อเปล่ามือกูเป็นแค่เนี้ยเพื่อน เป็นแค่เนี้ย แล้วก็ล่าสุดคือมีแพ้อะไรไม่รู้เนี่ย แดงๆขึ้นเป็นตุ่มๆขึ้นเนี่ย เต็มเลยเนี่ย โอ๊ย ดูดิ เป็นตุ่มอ่ะ ตุ่มอะไรไม่รู้ในมืออ่ะ อ่า เหมือนคางคกเลย เฮ้ย น่ากลัวเนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยเป็นหนักสุดเลยเนี่ย ดูดิ ก็เป็นในแบบ ง่ามนิ้วอะไรเงี้ย เป็นสองข้างเลยนะ ข้างนี้ไม่ค่อยเป็น อันนี้ก็จะเป็นอีสุกอีใสหรืออะไรไม่รู้เนี่ย ดูไม่ออกเหมือนกัน มีแต่แผล อันนี้ก็เป็นนิดนึง แบบ ข้างๆในนิ้วอ่ะ อ๋อ กล้อง ไม่โฟกัสอะไรเลย <sighs> มีแต่เรื่อง มีแต่เรา มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เดินมานาน เหงื่อแตกซก นอนดีกว่า